เตรียมตัวอาบน้ำไปทำงานแล้วติ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ เสาร์นี้เสาร์ที่ 6เนาะ เราว่างนอนอยู่เลย หากไม่เป็นที่หนึ่ง อย่าเป็นเสียดีกว่า จริงๆคนเรานี่นะ เกิดมาเพื่อเป็นหนึ่งกันทุกคนเพราะว่าทุกคนคือ genius ถูกไหม เกิดมาเพื่อสร้างความเจริญให้กับตัวเองสร้างความสุขให้กับตัวเอง และฉันต้องเป็นที่หนึ่ง อย่างตีก็เหมือนกันถ้าไม่เป็นที่หนึ่ง ไม่เป็น ทุกเรื่อง นะคะ ต้องเป็นที่หนึ่ง เสมอ เพราะเราตั้งใจแล้วไงว่าเราจะเป็นที่หนึ่งทุกเรื่อง ความรักก็ต้องเป็นที่หนึ่ง ความสุข ก็เป็นที่หนึ่งของตัวเองนะไม่ได้ไปเป็นที่หนึ่งแข่งกับชาวโลกนะ หลายคนนะคะหลงทาง ความสุขเราต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเขาต้องมีรถมีบ้านเหมือนคนอื่นเขายี่ห้อเหมือนเขาอย่างเงี้ย สำหรับตัวเตี่ย ที่หนึ่งก็คือในสิ่งที่ฉันชอบ อะไรที่ติชอบก็คือต้องเป็นที่หนึ่ง คนเนี้ย เป็นที่หนึ่งในใจฉัน โทรศัพท์เนี้ยที่หนึ่งยี่ห้อเนี้ยที่หนึ่งในใจเราซัมซุงเนี้ยอะสมมติซัมซุง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพ เจ้าแม่กวนอิมอย่างเงี้ยที่ฟังอยู่เนี่ยก็คือที่หนึ่ง นะคะ เป็นที่หนึ่ง ที่เรานับถือที่เราศรัทธา ทุกคนจะมีที่หนึ่งในใจของตัวเองเสมอ คนดีที่หนึ่ง งานที่ชอบที่หนึ่ง อาหารที่ชอบกินที่หนึ่ง ส้มตำปูปลาร้า อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็อะไรอีกที่เป็นที่หนึ่งที่หนึ่งของเรานะคือที่หนึ่งของเรานะไม่ใช่ที่หนึ่งของคนอื่น ของคนอื่นก็คือของคนอื่นของเราก็คือของเรา ไม่สับสน แข่งอะไรก็แต่ แข่งกับตัวเอง อยากได้อะไรทำด้วยตัวเองยืนหยัดด้วยตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาตัวเองรักตัวเอง ชื่นชมตัวเองอวยพรตัวเอง รักตัวเองให้มากที่สุดวันนี้นะคะเรามาทักทายกันวันเสาร์เนาะ เจอกันอีกทีก็ตอนที่ติดถึงสถานีแล้วแหละ นี่9 โมงละวันนี้ติจะต้องอาบน้ำแต่งตัวให้สวยหน่อย วันนี้ออกจากเคหะ ออกจากเคหะก็ต้องสวย ถูกไหม ผมสระแต่เมื่อวานละ ไม่ดีด นะถ้าสระไว้ก็รู้แล้วคราวนี้ทำยังไงไม่ให้ผมดีด ถ้าสระผมแล้วไปทำงานเลยเนี่ยผมจะดีดมันอ่อนคราวนี้ เราสระไว้ก่อนล่วงหน้า1 วัน มันก็จะหยุดทรงโดยที่เราไม่ต้องไดนะคะปกติจะไม่ไดผมกลัวผมแดงกลัวผมเสีย เนี่ยเดี๋ยวติจะอาบน้ำแล้ว ฟังบทสวดเรียบร้อยวันนี้เติมพลังงานตัวเองให้เรียบร้อยพร้อมที่จะเจอ คนฟัง4 ชั่วโมง แล้วก็จะให้สาระดีๆกับคนฟังแล้วก็2 ชั่วโมงสุดท้าย คือ พยากรณ์ชีวิตฟรีๆให้กับคนฟัง เดือนหน้านี่เป็นเดือนเกิดของติอาจจะมีอะไรดีๆนะคะมีอะไรดีๆสินค้าดีๆ ค่าโปรโมชั่นดูดวงดีๆ นะคะโอเคเสียงแหบมากขอเวลากินชา แก้วเนี้ยรักมาก แมวเวลาติไม่อยู่ห้องเนี่ยนะคะติไม่อยู่บนบ้านเนี่ย หูหาย ชอบมากคือใบนี้ชอบแต่มันอีกใบหนึ่งคือสีดำปกติเป็นคนชอบสีขาวสีดำสีทองขาวดำทองเงินนี่คือสีที่ติชอบนะคะ โอเค เอาไหมดื่มไหม